สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำพู่นะคะ ใส่พู่ให้กับผ้าพันคอ พอเราถักผ้าพันคอเสร็จแล้วเนี่ย เอ่ออยากได้ให้มันมีแบบตุ้งติ้งใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตรงปลายปลายตรงนี้ อ่ะวิธีใส่พู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะทางนี้ก็ได้ อ่ะวิธีใส่พู่นะคะ เราก็จะเตรียมไหมที่เราจะใส่แบบนี้ แต่ว่าให้เราลองมาทาบดูก่อนค่ะ ว่าอยากได้ตรงพู่ตรงเนี้ยยาวแค่ไหน อยากได้ความยาวแค่ไหนนะคะอ่ะสมมุติว่าอยากได้ความยาวเท่านี้นะคะ ให้จับไว้ จับไว้ แล้วพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ให้เท่ากัน นี่ อ่ะพอเท่ากันแล้วนะคะ ก็เอาเส้นตรงนี้ค่ะ มาทบ สักสองสามรอบดูก่อนนะคะ ทบดูก่อน แล้วลองมาวางดูอีกทีค่ะว่าความหนาเนี่ยหนาพอหรือยัง หนาพอที่เราพอใจเราหรือยัง นี่ สมมติว่าพอแล้วนะคะ สมมติว่าพอแล้ว ก็เป็นนั้นว่าพู่พู่หนึ่งจุดนะคะ เราจะทบสามเส้น อ่ะเส้นหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เท่านี้ใช่ไหมนี่กี่เส้นนี้เท่านี้ใช่ไหมคะ เราก็ทบไปสาม หนึ่งสองสาม นี้ แล้วก็ตัดค่ะ แล้วก็ตัดจะได้มาแบบนี้ เสร็จแล้วเราตัด ทั้งสองปลาย ตัดทั้งสองปลายแบบนี้นะคะ แล้วจับตรงครึ่ง พับครึ่งค่ะ อ่า แล้วเอาตรงนี้นะ ทำให้เป็นห่วงตรงนี้ไว้นะคะ สำหรับคนที่มีโครเชต์แบบนี้นะคะ หรืออุปกรณ์ที่เป็นแบบเกี่ยวได้แบบนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน อ่า ให้จิ้มลงไปค่ะ ให้จิ้มลงไปที่ตำแหน่งที่เราอยากจะใส่นะคะ ผ้าพันคอปกติแล้วเนี่ย เราจะใส่มุมก่อน หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆตรงกลางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ จะได้ไม่แน่นเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่มุมนี้ก่อนค่ะ จิ้มลง ตรงนี้ จิ้มลงไปที่ริมเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยว ทั้งสาม เอ่อ มันจะเป็นสามเส้นใช่ไหม อ่ะ สามเส้นนี้นะคะ ผ่านเข้ามา แบบนี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็จับไว้นะคะ แล้วก็เกี่ยวอีกทีหนึ่ง แล้วเอาเส้นทั้งหมดนะคะ ผ่านช่องขึ้นมาค่ะ แล้วก็จัดเรียงตรงนี้ให้สวยงาม นี้ เราก็จะได้พู่ หนึ่งจุดแล้วนะคะ แล้วก็จุดต่อไปเราก็มาทำที่มุมฝั่งนี้ก่อน ทีนี้ก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะวัดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เช่นอยากรู้ว่าติดตรงนี้ หนึ่งจุด สองจุด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะติดคู่เจ็ดจุดนะคะ ก็คูณสามเข้าไปนะคะ คูณสามเข้าไปแล้วก็ตัดทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องตัดหลายๆรอบ แล้วก็ทบทีเดียวเลยนะคะ นับจำนวนเส้นที่เราต้องการแล้วเราก็ตัด ตัดทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วเราก็หยิบใช้ทีละสามเส้น เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อีกปลายนึงเราก็จิ้มก่อน เกี่ยวขึ้น แล้วก็ควักผ่าน ค่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีโครเชต์หรือว่าตะขอเกี่ยวบ้าง อ่ะ เราก็จับเหมือนเดิมค่ะ เตรียมเหมือนเดิม จับเหมือนเดิม แต่ว่าเรามีไม้นิดแน่นอนถูกไหมคะ เพราะเราถัก knitting มา เราก็ไปอยู่ที่จุดที่เราจะจะใส่อย่างนี้ เราก็จิ้มเข้าไปค่ะ เราก็เกี่ยว แต่อันนี้เราต้องดึงแน่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตรงตะขอ เราก็จะใช้วิธีงัดขึ้นมาเหมือนกันค่ะ นี่ งัดขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวไม่ครบ พอเรางัดขึ้นมาได้แล้วนะคะ เราก็ใช้มือเราก็ได้ เข้ามาเลยค่ะ แบบนี้เราก็ดึง นะคะ เราก็จะได้แล้ว ทีนี้เราจะติดตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งค่ะ ทีนี้เรียงตัวเส้นเขาให้ตรงนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความไม่เท่ากันอยู่ ก็ให้เราตัดค่ะ ตัดให้เท่าหรือให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะคะ เพราะนั้นเวลาที่เราพันเป็นเส้นๆไว้อะค่ะ ให้เราเผื่อ เผื่อตัดด้วยนิดนึง นี่เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้เราก็จะได้พู่ติดตรงปลายผ้าพันคอแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ